You not have salad for me. อาหารมื้อแรกที่เมืองไทยนะคะ บุฟเฟ่ใบหยก
เทมปุระ
กินกัน ไม่ได้เอานี่ลงไหนมา
มีแต่กุ้งอย่าแดง
เราจะกิน น้ำจิ้มมัน
กุ้งปูเอง วางไว้หมดเลย
You don't want oyster chip for me? ไม่มีใครกินฉันจะเก็บ ไอ้อย่างกระเป๋ามาพักกระเป๋ามา มันซองแดดซองกูเนี่ย
แม่ฮ่องสอน
มันย้อน อันนี้ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ กินที่บ้านก็ได้
มังไหม
ของใหม่ล่ะ
เออ
ลูกอร่อย อร่อยไหม สเต็ก
Okay.
ไม่เนื้อ อร่อยไหม
Yeah, very good.
ยี่สิบเอ็ด
ไหมไม่กินเนื้อ
ปลาจะครอบมากินบุฟเฟ่ต์สั่งพิซซ่ามากินนี่บ้า เอาผัดไทยมันต่างหาก แพ้ฟูนะ มาดูดู
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคไหม จะได้ลูกเก่ง
Yeah.
โอ้ beautiful นะ
Yeah.
โอเค กินผัดไทย You พิซซ่าเนี่ย นี่ไง spoon for you that one for you get.
That, that one?
Yeah. No no no.
Okay.
Yeah, for you.
I just want to taste it and try this one.
พามากินบุฟเฟ่ต์สั่งผัดไทยกับทั้งนี้ไหม อร่อยไหม
Okay.
โอเค <laughs>
This better, I think.
ฮะ
I think this is better.
โอเค ไปกินผัดไทย
But
ฮัลโหล
นิ่งๆไปก่อน นิ่งไปก่อนนะคะเขากินกันอยู่
โอ้ อร่อยไหม
no. Matter.
Nice.
No.
ไม่อร่อย
มีไหม
ฮะ
มีไหม
What, what you say? What you say?
มีปลาหมึกนิดนึงครับ
ฮะ
I don't want to say on video.
I not want to do say to video. <laughs> I want to take photo. อยู่สวยๆ
เอาไปกิน
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเอานอนเมื่อกี้ก็ได้
เออนะตั้งใช่ไหม
เอาหันหลังหันข้างมาสิ อันนี้ลูกไอศครีม
Yeah, look nice.
โอเค บรรยากาศกรุงเทพตอนกลางคืน อยู่บนตึกใบหยกฟอนะ พาเด็กๆไปกินข้าวเจ้า ก่อนจะเดินทางกลับ